Yeah ไปค่ะ ออกกำลังกายบ้าง
เนี่ยแล้วกดดันตรงนี้แล้วพี่เขาบอกว่าอย่ามาเลือกฉันอย่ามาเลือกฉัน
น้องพี่จ๋ามารอทีมพี่ปอยตรงนี้จ้ะ
ได้จ้ะ
พี่เพชรเลือก1 ถึง 17จ้ะเลือกเลย
9แล้วกันครับ
9นะคะ ตุ๊กตุ๊กตาค่ะ พี่ปอยจ้ะ
มาเลยมาเลยของปอยขอเลือกเลข17แล้วกัน
17นะจ๊ะ17นะจ๊ะแม่นัทจ้ะ
ตาย
แล้วก็มาเลขหลักๆ 11
เธอเลือกถอยหลังแล้ว
11
16แล้วกันอะ
ไป
เลือกไปแล้วอ่ะ16
แล้ว
17
16 17มาแล้ว
เหลืออะไรบ้างอ่ะเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ยกเว้น 16 17 9
โอ้โห8ครับ
8แป้ง โอเค เลยคนละสองเลขค่ะ
4ครับ
4นะคะพี่มิ้นค่ะ
มีไหนมีนี่
พี่มิ้นค่ะ
เดี๋ยวงงเลยวันนี้
ทีมปอยไม่ฮึกเหิม
10ครับ
ไม่ยิ้ม เราชนะแล้ว
ได้อยู่ข้างคนหล่อหรือไง
เอาปอยเลขสุดท้ายครับผม
เลข6ครับ
แม่อุ้ยค่ะ
อันนี้ล็อกมงเลย
เอา นักบอลทีมชาติแล้วพี่เพชรครับขออีกหนึ่งเลขครับ
2ครับ
2น้องแพรค่ะ
เย้
เสานี่ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะหนีบส่วนไหนก็ได้ หนีบส่วนไหนก็ได้นะคะระหว่างสอง
อ๋อสองคน
สองคนแล้วก็ไปเป็นคู่นะคะ
โอเค
ไปเป็นคู่นะคะทุกคนไปเป็นคู่ปุ๊บถึงตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บปล่อยปุ๊บ แล้วก็หัวหน้าทีมวิ่งไปรับอีกคนหนึ่งนะเอาเฉพาะหัวหน้าทีมวิ่งไปกลับนะโอเคไหม4
อ๋อ
คนนะ เราจะจับเวลานะคะแพ้มะนาวทั้งทีมหล่นกลับมาจุดเริ่มต้นนะคะ
โอเค
หล่นกลับมาจุดเริ่มต้นพี่กิ๊กขอหัวหน้า2ทีมเป่ายิงฉุบใครเริ่มค่ะมา
ไม่นับเวลาเหรอ
จับเวลาจ้ะ
อ๋อโอเค
จับเวลาจ้ะถ้าถุงเท้าลื่น ถ้าไม่ลื่นได้
ปล่อยเริ่มเลยไปอยู่ตรงนั้นแล้วไป
ทำไม
ได้ทีมเราไม่กลัวป่ะ
เป็นเรามาแนบแก้มแล้วเราไม่สนหรอกว่าหลุดไม่หลุดแต่มะนาวไม่สนใจนะจ๊ะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เขาจะเลือกตรงไหนก็ได้นะควงแขนเขาควงแขน ชักหนึ่ง ทีมนี้เขามาเพื่อชนะเขาบอกเขาจะไม่กินนะจ๊ะรักมะนาวนะจ๊ะ
ได้อย่างนี้ได้แล้วดีเลยเขาวิ่งเลย
ได้ตัว200ไหมคะ ไม่มีอะไรเลยนะก่อนเมื่อกี้พี่โอ้พี่ไม่เคยเลยร่วงจริงๆ อ่ะว่า เตรียมตัวนะคะ 5 4 3 2ไป อุ้ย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 อันนี้เขามาเพื่อชนะค่ะคุณเขามาเพื่อชนะจริงๆค่ะ โอ้ยอันนี้เขาไวกว่าค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาไม่ยอมแพ้โอ้โหไวมากเลยอะตายตายตายทีมแม่ตายตายอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันมีคนปากท่าแล้วค่ะคุณคะอุ้ยคุณคะคุณคะทีมนี้เขาไวมากเลยค่ะคุณคะคุณคะมาเริ่มค่ะอีกทีมค่ะ เอาไปนะคะ ใช้มือนะจ๊ะคุณไปเลยค่ะไปเลยค่ะโอ้คนนี้ไปเลยค่ะ เลิศค่ะ โอ้ มีหนึ่งทีมนะจ๊ะ
หนึ่งทีแน่นอน
ที่ได้เวลาไป 50.23 วินาที
เรา
ทำไวมาก นะคะแล้วอีกทีมทำเวลาไปอยู่ที่
50
39.7 ตายจริง ไม่รู้เลยว่าทีมไหน จะมอบเองหรือว่ายังไงจ๊ะ จะมอบตัวเองหรือว่ายังไงหรือต้องให้ประกาศจ๊ะ
เฮ้ยเราไม่พลาดเนาะ
มาจ้า มาจ้า คนละหนึ่งลูก
โอ้ย
กางขาขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะหยิบทีละอัน
กลางเลยชิมก็ได้ค่ะ
สู้ๆนะพี่นะ พี่เขาบอกมาครั้งแรกโดนเลยอะ
เอาเลี้ยงแล้วบีบพร้อมกันนะจ๊ะ
กินทั้งเปลือกไม่ได้เหรอ
ได้แล้วแต่เลยแม่รับทั้งหมดเลยกันนะ
เอานะ
หนึ่ง
แล้วเธอชอบของเปรี้ยวไหม
ไม่ค่อยชอบ
เอายัง
อ่ะหนึ่งสองสาม อร่อยไหมจ๊ะ
เธอเคยเข้าค่ายเธอต้องเคยเธอเคยเข้าค่ายไหม
เคยครับบ่อยด้วย
เออเข้าค่ายอ่ะเขาจะเรียนเลยนะ มันมีซีอิ๊วมีอะไรเงี้ย
ดูหน้าพี่ก่อน
มะนาวนี่คือเซี่ยวเลยอ่ะ
คือกีฬาสี
ว่าถือว่าเกมที่ดีมากๆเลย เกมนี้ก็แพ้แล้วครับ
บอกแล้วอยู่ทีมปอยได้เห็นละ ครั้ง
อุตส่าห์รอดไปแล้ว
แก้ตัวปลา
เรา
ก็แก้ตัวเปล่าแล้วก็รอบนี้เราจะไม่ให้ใช้แขนเราเปลี่ยนอวัยวะ
โอ้โห
อะไรก็ได้ในมือ
ไปที่เหรอ
ปอยก็จำไม่ได้
ฉันรู้นะ ไม่แต่คนเฉลยคือใคร คือบอย
จำได้ไหมไม่ได้
พี่จำได้ไหม
อุ้ยโอเคงั้นได้เลย
จริงๆอะนะเรามีรูปตรงนี้ด้วยนะ
ที่จริงหารูปได้เลยนะว่างาน
ใช่ เออใช่ไหมใช่ไหมเอารูปแล้วใครรู้นี่คือแบบจับติ่งหูยกมือนะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยกมือนะ
เอาเริ่มจากชิ้นนี้ก่อน อ่ะเหลือกระเป๋าหนึ่งใบ
กระเป๋า
นี่นะให้กระเป๋าหนึ่งใบอะนะแถม banner อันนี้เดี๋ยวให้กอดหนึ่งทีด้วย
โอ้ย
ยังไง
ตอบได้ไหม
ทุกคนได้หมดเลยนะคะ ดูหน้าดูตาก่อน
ไอ้กอดนี่แหละไอ้กอดนี่แหละประเด็นเป็นประเด็นเลย
ดูหน้าดูตาก่อนว่า
เอานะ พร้อมนะพร้อมนะ
เอาใหม่ๆหน่อย จะเอาแบบที่มีแฟนคลับไปหรือไม่มีแฟนคลับไปดี
ต้องมีนี่ต้องเป็นงานแบบว่าหลัก
ได้ได้งานหลักเนาะอุ้ยอันนี้ง่ายอ่ะ
ง่ายเลยใครบางทีไม่ได้จำเยอะขนาดนั้น
อันนี้ง่าย อันนี้ถือว่าง่าย
จีมีไว้ทำไมรีบเปิดเลย
อันนี้ง่ายเลย อันนี้ง่ายเลยนะคะ จับติ่งหูค่ะ หนูช่วยพี่สแกนด้วยนะคะ
จับติ่งหูนะครับทุกคนนะเอานะ
ให้ดูรูปก่อนหนึ่งวิหนึ่งสองสาม
ทันไหมถามว่าทันไหม
สรุปมาแกล้งคนอื่นอ่ะนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าจับติ่งหูค่ะ จับติ่งหูค่ะ พี่บอยช่วยพี่ดูด้วยนะ พี่แก้มช่วยดูด้วยนะคะหนึ่งสองสามยก
นี่เลยคนเดียว only
สุดยอดค่ะ น้องแป้งเออน้องนัชชาของพี่จ้ะ
แม่แม่นะชา
เขาอยากเป็นแม่นะ
ต้องเป็นแม่
งานนี้นะจ๊ะคืองานโปรโมทสลิปโปรเจกต์ล่าค่ะ
ว้าว เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก อันนี้นะจ๊ะสลิปโปรเจกต์ล่าอันนี้น่าจะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะเก่งมาก
มี location ด้วย
ฮะใช่เหรอ
อ้าว
บางกะปิมั้ง
จอหลังสีฟ้า
เอาเหรอ
มี
ถ่ายเองก็คือ อ่ะให้เลยให้เลยรูปนี้
ให้ก่อน
ไอ้เราจำได้ว่าบางกะปิ
มาเลยจ้าแม่นะชา พี่นัชชาทั้งเป็นแม่ทั้งคุณพี่
ไม่ใช่ถ่ายรูป
อ่ะกองแก้ม ขอบคุณนะคะ
ฉัน เลือกรูปต่อดีกว่า
จริงเหรอ
อ๋อเป็นแก้วน้ำดีกว่าเขายังไม่มีแก้วน้ำ
ของขวัญค่อยๆไล่ขยับไป
ได้
นะครับ
ให้ดู5 วินะคะ เจ้าตัวรู้ไหม
อันนี้ถือว่ายากอยู่เพราะว่า
เจ้าตัวรู้ไหม
สักพักหนึ่งแล้ว
ขอเป็นงานประมาณไหนสถานที่อะไรก็ได้นะจ๊ะอาจจะชื่องานอาจจะไม่ต้องก็ได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าปิดจ้ะ
จ้ะ อ่ะจับติ่งหู งงแล้ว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 
มีคนไปงานนี้มีคนไปในนี้มีคนไปมีคนไป
มีคนไปพอจำได้
สามสองหนึ่งยกค่ะ น้องแพรจ๋า น้องแพรช่วยบอกให้พี่ชื่นใจหน่อยสิ
เออถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นที่ดูหนังตรงลานหน้าพารากอนนะคะ
ดูหนังอะถูกพี่ให้เปลี่ยนสถานที่นิดเดียว
ใช่ไหม
เกือบจะพารากอน
มันไม่เกือบมีคนก็ไกลอยู่นะ
อัปเกรดอัปเกรดมา
ที่อยู่ตรงกลางระหว่างพารากอนกับสยามเซ็นใช่ไหม
ไปเลยลูกไปเลยลูกไปเลยลูกเปลี่ยนที่ไปเลยลูก
ห้างอะไรห้างอะไร ห้างอะไรห้างริมน้ำห้างหรู
ห้างดังๆเลยอยู่ติดริมน้
ห้างหรู
ไอคอนสยาม
ำไอคอนสยาม
อ้าวเก่งมาก
ให้ละกันยังไงก็
ขอบคุณนะคะ
ถือว่าถูกอันนี้ให้เลยให้เลยพี่ให้เลย
มาเลยมารับรางวัลเลย อุ๊ยถือว่าเก่งนะยังจำได้เพราะว่าอันนี้นานมาก
เก่งจำได้ ใช่เพราะว่าแบบ
อันนี้น่าจะประมาณ22 23อายุเรานะ
นี่เห็นไหมล่ะ เห็นเวลาหักแล้วนะ
ขอบคุณนะครับ
งานนี้น่ะฉันจะ
ขอบคุณแล้ว อ่าเราต่อกันที่รูปต่อไปนะครับ
ต่อไปจะเป็นอันนี้จ้ะเดี๋ยวใส่คู่กันเลยจ้ะเดี๋ยวใส่คู่กันนะจ๊ะ
อันนี้คือ
คือหมูที่แขนพี่บอยจ้ะ
อ๋อ คืออันนี้นะครับทุกคนนะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าปิดจ้ะ จะพูดจ้ะ
อันนี้ยาก อันนี้นาน
แม่เริ่มแบบ
อันนี้นานนานแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อุ้ยไอ้ทีคนอื่นรอบนึงเหรอพี่ก็มองไม่เห็นนะ
เอาจ้ะได้จ้ะได้จ้ะ เอาได้จ้ะได้จ้ะเปิดเลยจ้ะพี่บอย พี่
อ่าโอเค
โอ้ยอยากจะใบ้เหลือเกิน
หวานหวาน
สีดำๆขายอะไรสักอย่างเลยวันนี้
ชุดเหรอหมายถึงชุดนะจับติ่งหูนะจ๊ะใครดูแล้วเตรียมตัวนะจ๊ะสามสองหนึ่งยกค่ะอ่ะตุ๊กตา
จ้ะจ้ะ ชานมไข่มุก TPT
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ชานมไข่มุกที่ไม่มีในนี้ด้วยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่จ้ะ
ที่เหลือนะจ๊ะ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่อุ้ยที่ขายคุกกี้หรือเปล่าที่ห้างอะไรสักอย่าง
ห้างอะไรนะ
ไม่ใช่
ขายเหมือนกันแต่ไม่ใช่คุกกี้
ขายขายขาย
ขายแต่ไม่ใช่คุกกี้
เราจะให้โอกาสเขาอีก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสามสองหนึ่งนู่นเลย
ขายบราวนี่ที่ห้างพาราไดซ์พาร์คค่ะ
ถูกต้องเป๊ะเวอร์ เป๊ะเลย
เป๊ะมาก
อันนี้ต้องให้เขาอันนี้ต้องให้เขาอุ้ยเสียดายมากเลยนะนิดเดียว
จริงห้ายังจำไม่ได้เลยอ่ะ
จำไม่ได้ว่าขายอะไร
มา
I love ตรงแบบ
double
หาอีก
กันไปเลยจ้า
เราทำนะครับ
สูตรแต่ว่าติดในนาอากาศดีแน่อากาศ ไม่เขาลงสีเขียว ใช่แต่เราว่าอะไรก็ข้างนอกเป็นสีน้ำตาล
โอเค เขาจะจ้าเขาจะจ้า ของงานแบบ
เดี๋ยวขอใส่ให้ใหม่ได้ป่ะใส่กลับมาทางนี้แล้วก็เอาอีตัวนี้มาชนกันนะ
มีคนแสดงให้เลยอ่ะ
เออเป็นไงล่ะแม่นะแม่คือแม่ไง
ใช่ไหมว่ามันยังไง
แม่จัดพรีเวดดิ้งไปแล้วหนึ่ง
อ่ะ
วิวจ๋าเพื่อนเรียก อุ๊ยอันนี้ดีกว่า ฉันรู้ละน่ารัก น่ารักแบบนี้น่ารัก ได้แล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
เก่งมาก ไม่เป็นไร พี่ขอสละสิทธิ์นะจุดนี้
มา
ต่อไปอันนี้พัดลมใช่
สองรางวัลเท่านั้น
อันไหนก่อนดีเนาะอันนี้
เป็นรางวัลใหญ่แล้วกันดูดี
เพราะว่าอันนี้ฉันเก็บ <laughs> อันนี้นะอันนี้นะพี่บอยนะ
จ้ะ
อันนี้นะจ๊ะหนึ่งพี่บอยรู้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ยาก
โอเค3 4 1 2 3 4 5เตรียมตัวให้พร้อมจับติ่งหูและ1 2 3ไข่พี่บอยไข่
ตุ๊กตาตุ๊กตา
บวงสรวงหนังถูกต้องจ้า
เก่งมาก
เก่งมาก ดูจากชุดยังรู้
หนึ่ง สอง โอเคจ้า กอดไหมล่ะไม่กอดเหรอ ไม่กอดเหรอจ๊ะ
ไม่กล้าถามเลยไม่กล้าตอบ
มันจะมีอันเนี้ยน่าจะไม่มีใครรู้ ยากไป อันนี้งานน่าสุดง่ายไปงานนี้ค่ะ1 2 3 4 5เตรียมตัว1 2 3ยกค่ะ
ฉันเสียไป7,000ฉันรู้
พารากอนหรือเปล่าอย่างพารากอน
พารากอนจ้ะ
เครื่องสำอาง
จ้ะ
จ้ะ
อีฟอีฟใส่
EVEANDBOY no no no
อะไรอ่ะลอง
เล็กๆหน่อยเล็กๆหน่อย
เออเนี่ยแต่จำชื่อแบรนด์ไม่ได้อ่ะ
ให้
เพราะว่าไปวันนั้นจำได้
ใช่
น้ำหอมใช่
ใช่จ้าถูกจ้า
จำแบรนด์ไม่ได้
อะไรนะแบรนด์อะไรนะ
อามานี่จ้ะ
อามานี่ใช่ใช่ใช่
อามาดู
ช่วยหน่อย
เออ
ช่วยเขาหน่อย
ไปทุกงานยกเว้นเบานี่
มันมีอีกนะรางวัลอะเผื่อใครอยากได้รางวัลแบบ
อุ้ยแกะลุ้นด้วยกันดิใช่ไหม
แกะเลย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 
Secret คือตัวไหนอ่ะอะไรคือ Secret หรอ มีใครรู้ไหม Secret คือตัวไหนอ่ะ ไม่มีใครรู้เลย
ไปช่วยคน
ไปแจกเชียร์แล้วล่าสุดที่จะกดทุกอย่างมาแจกไม่ได้นะจ๊ะ
มันคือตัวเอามีถุง
เราไม่ต้องแกะ
ว้ายว้าย
Secret Secret Secret
อันนี้ทุกคนรวบรวมบุญนะจ๊ะ รวบรวมบุญส่งผลบุญ
ว้า
ว้าย
ย น่ารักอ่ะ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
ตัวนั้นน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักมากหาคุ้มสุดเลย
ระวังหายนะจ๊ะ
ขโมย
ระวังหายนะจ๊ะ
มีคนจ้องอยู่เต็มเลย
ระวังหายนะจ๊ะ
เก็บไว้ดีๆนะจ๊ะ
คือมันไม่มีรางวัลอาจจะหมดแล้วจ้ะจะเหลือรางวัลเดียวในการแบบถ่ายรูปนะแล้วก็แบบ กอดกันนิดนึงอะไรอย่างงี้ไหมอะแม่อะแม่ เล่นสนุกถามใคร
แนะนำเป็นรางวัลสุดท้ายเหรอ
สุดท้ายเลยเดี๋ยวเราจะแบบไม่มีของแล้วนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วนะ
เหลือแต่ตัวเองแล้วตอนนี้
<laughs> แต่อยากเล่นนะอยากรู้ว่ามีคนรู้หรือเปล่า
เฮ้ยยังเหลืออีกแผ่นหนึ่งไปอยู่หน้าบ้านน่ะโปสเตอร์
มีโปสเตอร์อีกแผ่นหนึ่งจ้ะ
อ่ะโปสเตอร์อีกแผ่นหนึ่งฉันวิ่งไปเอาให้
อยู่ในรถจ้ะอยู่หลังรถ
ปอนต้องถอดเสื้อแล้ว
<laughs>
ถอดเสื้อเหรอ
พี่ปอยเลือกสิพี่ปอยเลือกสิ
ฮะเอาเสื้อไฟแรงเหมือน
พี่ปอยเลือกสิลูก
เอาอันที่ปอยรู้สึกว่ามันยากที่สุดแล้วกันเนาะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ที่คิดว่ายากที่สุดที่ตอนนี้ปอยก็ยังจำไม่ได้ว่าเป็นงานไหนนะโอเค
บางอันมันก็จะไม่อ้ายจ้ะจ้ะได้จ้ะยากจ้ะ
ยากเหรอ
ยากเลยค่ะลูก
อันนี้ปอยพูดตรงๆว่าปอยก็จำไม่ได้อยากหาคำตอบจากทุกคนเหมือนกันนะครับนะโอเคนะอ่ะดูพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
มีใครรู้ไหมอ่ะ มีใครรู้ไหม
ทุกคนท่างงหมดเลย
ไม่มีใครรู้เลยเหรอ ไม่ได้ไป
มีไหม
เป็นงานแบบ ไปถ่ายกับผลิตภัณฑ์หนึ่ง
อ๋ออ๋อรู้แล้วคล้ายๆกับอันตะกี้
มันเป็น
ใบแข่งนี้แล้วกันคล้ายๆกับ ที่
อ่า
ที่เป็นตุ๊กตาเนาะ
ใช่ใช่งานคล้ายๆกันงานคล้ายๆกันน้ำหอมไหม
งานคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน
เออแบรนด์นี้เขาจะแบบมีความ luxury
ทำไมดูยากหมดเลยทุกคนงงแล้วตอนนี้
มีใครรู้ไหม
อุ้ยมีแล้วอ่ะ
มีใครรู้ไหมอันนี้ไม่ต้องนับไหมมีคนรู้เลยไหม
อ่ะนับนะครับ อ่ะงั้นยกเลย
เออ
อ่ะโอเค
มีแล้วนะสตังค์แบบ เปิดเลยจ้า <laughs> คุณครูไม่ห้ามไม่ search ค่ะเปิดได้เลยจ้า เอาตอบเลยจ้ะ งานอะไรลูก
งานน้ำหอมค่ะ
งานน้ำหอมจ้ะของอะไรเอ่ยรู้ไหม ไม่ใช่ดีออจ้ะ
อุ้ยพี่กิ๊กจำได้เหรอ
เอาฉันถ่ายอุ้ยพี่เป็นคนถ่าย
อ๋อ โอเค
ใช่จากงานนี้แหละ งานนี้แหละ celebrate ใช่ของอันนี้
อื
ที่พารากอน
มน่าจะเออ
อย่าเถียงคนขาย
ใช่ น้องเปิดเพราะน้อง search มา น้องหาใน IG
เออ
พี่เพชรมีอะไรอยากคุยด้วย
ยากมากเลยอ่ะปอก็ยังจำไม่ได้ว่าเป็นแบรนด์อะไรนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นจำไม่ได้ เป็นแฟนพันธุ์แท้เหรอ
นี่ถ้าเจ้าของแบรนด์เขาได้ยินนี่งามเลยนะ
ไม่มันอันนี้มันนานแล้วมันนานแล้ว
นี่ไง พี่ตังน้องตังหาเจอแล้วเมื่อกี้อะเอามาให้พี่บอยดูสิ
อันไหนครับ
ยากเนาะ
โอ้ยยากเหมือนกันนะ
ยากอันนี้ยาก อ๋อยังมีรูปอยู่นี่ว่าโอ้ใช่ใช่อ๋อ โจมาโลนนะครับทุกคนนะโอเค
ช่วยเหลือกันน่าดู
ความขิงยากทุกงาน
แล้วทุกคนช่วยกัน
อันนี้ยากสุดเลย
แล้วนี่จำได้ไหม
อันนี้ H&M
อ่าโอเคถูก เออจะมาโลจะมาโล
จำได้
อ่ะไม่ถ่ายรูปเหรอ
อันไหนของขวัญอันไหนของขวัญอ่ะอันนี้ให้นะ banner นี่ banner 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 นี่จ้ะ banner นี่จ้ะ
คือ
ดีนะพี่ไม่ทำเป็น standee ตัวใหญ่มา
วันก่อนโทรไปตั้งแต่รับปริญญาปอยยังไม่แก้บนไม่เสร็จเลย
เออแก้บนด้วยตามไปแก้บนด้วยแท็กพี่ด้วยนะอยากดู
นะครับ
โอเค เย
เย้เรียบร้อยของขวัญหมดเกลี้ยง
้
หมดทุกอย่าง
หมด
หมด
ไม่มีอะไรเหลือ
เอา
ทุกอย่างเลย
แล้วตอนเนี้ย
อะไรนะ
อย่า
ลูกโป่งไหมลูกโป่งไหม
เออเดี๋ยวก็ประมาณนี้เนาะเราก็เลยเวลากันประมาณแบบ
ไม่
ชั่วโมงหนึ่งแล้วแหละเออเดี๋ยวให้พี่บอยแบบขอบคุณทุกๆคนแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกัน
นะ ถ้าถามก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่เคยโฟกัสงานโฟกัสแต่ปอย
อี
เอาจริง
ทุกคนจ๋ารูปตรงเนี้ยเดี๋ยวใครอยากได้เอาไปได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้พี่ปอยขอบคุณทุกๆคน
ๆเอาเจ้าตัวเลย
ก็ถึงโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะได้แยกจากกันสำหรับวันนี้
<laughs>
จากกันสำหรับวันนี้โอเคพูดผิดนะครับก็อันดับแรกเลยปอยขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาหากันในวันนี้คืออย่างที่บอกไปเนาะเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ จะมากันถึงขนาดนี้นะแล้วมันก็ไกลด้วยแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ปอยก็รู้สึกว่าปอยโตมากๆแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้มันพิเศษ สุดๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราได้ใกล้ชิดกันมากๆแล้วก็ คือเรา remember จำกันได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอยให้กำลังใจปอยแล้วก็ติดตามปอยไปเรื่อยๆปอยสัญญาว่า ไม่รู้ว่าจะกี่ปีนะเพราะปอยก็จำได้ว่าเคยสัญญาไปแล้วก็ยังจะสัญญาคำเดิมว่าอนาคตปอยจะต้องมีซีรีส์ให้ทุกคนได้ดูแน่ๆนะครับทุกคนนะ ขอบคุณมากๆนะครับ แต่ไม่รู้กี่ปีนะ
โอ้ย
<laughs> พยายามแพลนอยู่นะ
2-3 เดือนหน้าก็ได้แล้วกี่ปีก็จะรอ
โอ้โห แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ขับรถกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับทุกคนนะขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ
เลยเดี๋ยวพี่บอกแล้วปอยไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยแล้วก็ก่อนจากกันขอขอบคุณสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านเรานะครับทุกคนนะ <laughs> ขอบคุณไปถึงคุณกรณ์ณรงค์เดชเขาคงไม่รู้หรอกแต่ว่าพี่แกงเขาขอไปแล้วว่าวันนี้ปอยขอมาใช้สถานที่หน่อยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจ้ะขอบคุณใครก็ขอบคุณนะครับ
แล้วคนนี้ มีใครลงคลิปฝากแท็กคุณกรณ์ด้วยนะคะ
แท็กได้นะครับ The Manner นะครับฝากแท็กหน่อยจะได้ช่วยคุณกรณ์ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ชื่ออะไรนะคุณกรณ์เหรอ
คุณกรณ์ไงคุณกรณ์ซิริต้าใช่
อ๋อคุณกรณ์ณรงค์เดชอ๋อ คุณกรณ์
แล้วก็สุดท้ายก่อนแยกจากกันขอขอบคุณพี่ชายนะครับที่นั่งหลังสุดเลยหันไปเลยครับทุกคน ขอบคุณมากๆที่มาหาน้องคนนี้ตอนแรกจะมีพี่อินทัศน์มาด้วยแต่ว่าประเด็นคือพี่อินทัศน์เขาติดงานเนาะก็เลยมีแค่พี่เพชรมาก็ไม่เป็นไรพี่อินเขาฝากความคิดถึงมาให้ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่งานหน้านะ
ตอนไหนงานหน้า เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งก่อนจากกันปอยลืมบอกไปอันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆคือเดือนหน้านี้วันที่1กับวันที่4ปอยมีงานนะครับออกงานวันที่1เป็นงานเคลียร์ถ้าใครว่างก็มาหากันได้นะครับ เดี๋ยวแจ้งสถานที่เพราะปอยจำไม่ได้
อ่าได้
นะครับ <laughs> ในไม่น่าจะสยามอะไรพวกนี้นะครับทุกคนนะละแวกนั้นแล้วก็วันที่4ก็มีงานอามานี่นะครับทุกคนนะก็ถ้าใครที่อยากมาหา
อ่าอ่า
ฟรีทุกงานเลยฟรีหมดเลย
ไม่ซื้อของ
ไม่ต้องซื้อของ
พี่เพชรว่าเลยนะคะ
พี่เพชรไปด้วย
เซล่าบ่ายสอง
เซนลาดบ่าย 2นะครับทุกคนนะ
วันศุกร์วันที่1คือวันอังคารวัน
อ๋อที่หนึ่งวันอังคาร
ที่ 2เอ้ยวันที่4คือวันศุกร์บ่ายสอง
นั่นแหละครับใครที่ว่างก็มาได้นะครับยินดีมากๆเลย
เริ่มตรวจงานอีกแล้ว
วันทำงานอะไร
นะครับทุกคนนะ ไม่แต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรเลยทุกคนแค่นี้ก็ดีใจมากๆนะครับ
ระยองว่างไหมคะ
ระยองเครียดละ
มึง
ไม่ใช่ระยองก็แค่ปากซอย
<laughs> อ่า
ดูพฤติกรรมก่อน
เดี๋ยวนี้มีกระแทกกระทันกันแล้ว
ฉะเชิงเทรายังปากซอยเลย
นี่ แต่ละคน
ไกลด้วย
โอเคก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากขอบคุณนะคะ
วันนี้ขอบคุณนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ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 กอดได้หมดเลยนะใครอยากเดินมากอดกอดได้เลย
คือทุกคนเขินมากเลยอ่ะพี่